แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction ของช่องเรากันนะ ก็ในวันนี้นะคะเราจะมา react นะคะ stage เนาะของน้อง 4EVE กันนะคะ ก็น้องๆนะคะได้ไปขึ้นรายการ T-POP Stage Show นะคะ แล้วก็ได้ทำการแสดงเนาะ stage นะคะไปทั้งหมด สอง เพลงนะ ก็มีเพลง Booty Bomb นะคะ แล้วก็เพลง Trick or Treat นะคะ ก็วันนี้เนาะเราก็เลยจะมา react นะคะ stage ทั้ง สอง เพลงกันเลยนะก็ก่อนหน้านี้นะคะเราก็เคยได้ทำ React นะคะ เป็นตัว MV เนาะในเพลง Booty Bomb นะคะ แล้วก็เพลง Trick or Treat นะคะ ไปทั้งหมด สอง เพลงแล้วนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้เนาะ โอเคก็งั้นเรามาเริ่ม React ตัว Stage กันก่อนนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ งั้นเรามาเริ่ม React ในเพลง Booty Bomb กันก่อนนะคะ โอเคก็เริ่ม ว้าวเพลงนี้คือแบบฟาดมากนะ ตั้งแต่ตัว MV แล้วเนาะ คอสตูมคือแบบทั้งเท่ทั้งแซ่บอะ
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got the candy yum yum.
ก็ยอมยอม
Yeah, my booty bomb bomb, like a bubble gum gum.
อือหือโอ้โห
Bomb, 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 yeah.
บอมบอมบอม
Yeah, bam.
แบมแบมโอ้
Come and get to me. ไม่อยาก
โจลินคือแบบ
เพิ่งจะกันแบบนี้อยากให้ฉันเป็นแบบใครเป็นอย่างง้นเป็นอย่างเงี้ย
พูดอะไรไม่รู้นะ
ได้ยิน
sorry
ให้เรียบร้อย
ว้าว
กระโปรงสั้นไหมค่อยไม่เช็ด
โอ้พอได้มาเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไร performance แบบท่าเต้นเต็มๆแล้วคือแบบ <laughs> ฟาดมาก โอ้โห
ไม่ต้องปลอมทำไมต้องมาแต่อยู่ในกรอบชีวิตแล้วไม่ใช่
อุ๊ยน้องฮันน่าสวยมาก
เข้าใจนะให้เป็นแบบใครก็คง
ว้าวอ๊ะอาย
เข้าใจได้ไหม You know you know you know you know I wanna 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 I แค่จะได้ลองเปิดใจให้กันแล้วเธอจะรู้ว่ารักเธอ
โอ้โห
Come follow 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 me Let me show you how I do it
ว้าว
Booty bomb bomb I'ma shake it bomb bomb When I bring it back back got the candy yum yum Yeah my booty bomb bomb like a bubble
กำกำ
Itty bitty boy you better watch it bomb bomb like bomb
บัมบัม
bomb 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 yeah bomb
โอ้โห
bomb
ท่านี้คือแบบ
bam bam Got my lip gloss on feeling like a million but haters come come and Come on, come and get some. Tryna tame me แต่ทำไม่มี เอ็กซ์ พี จ้างให้จับก็ไล่ไม่ทันอย่า vroom vroom เอช
โอ
ดี I'm original ไม่เห็นต้องบอกให้ใครมา
้
like me บอกไม่ใช่ your style แต่ก็ยังมาส่งใน ไอ จี I'm not typical hot, yeah, you know you like me. four E super lit ถ้าใครไม่ get ก็ come and check it. คำพูดที่เขาพร่ำบอกเอาไว้
โอ้โห โอ้ยท่าเต้นคือแบบ
อะไรที่มันทำได้ไม่ต้องแค่สักวันได้ไหม ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนไปอีกสักแค่ไหน แต่ว่าฉันนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนไป
โอ้ยมี backup ด้วย
ไม่ต้องไปสนใครก็แค่ทำตามใจ Come on, come and shake me up because the hips don't lie. Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, gonna get it yum yum.
ยำยำ
Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum.
เพลงคือแบบ
Better watch it
ฟาดแบบไฟลุกอะ
Booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, gonna get it yum yum. Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum.
โอ้โห
Itty bitty boy, you better watch it bomb bomb bomb.
บอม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 
Yeah, bam.
โอ้ยชอบท่านี้ burn มาก ท่าคือแบบอย่าง burn อะ
Bam, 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 bam. Booty bomb bomb.
ว้าว ฟาดปะล่ะ คือน้องก็ดูท่าจะเหนื่อยกันนะ <laughs> จริงๆเพราะแบบท่าเต้นคือแบบว่า เต้นทุกคำพูดอะเออ ฟาดมาก งั้นเรามาต่อกันที่ stage เพลงที่สองกันเลยนะคะ ในเพลง Trick or Treat เนาะ ก็เพลงนี้นะคะ mood จะต่างจากเพลง Booty Bomb เลยนะ Booty Bomb ก็จะมีความแบบฟาดเนาะแซ่บๆอะไรอย่างงี้เนาะ ท่าตรงท่าเต้นนะคะ แต่ว่าเพลงนี้เนาะจะมีความแบบน่ารักสดใสเนาะ แล้วก็ท่าเต้นก็จะแบบซนๆอะไรอย่างงี้นะ ก็มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค เริ่ม อ๊ะอาย น้องไมค์ ตาออม ฝ้าย เจริน น้องพันช์
บอกว่าไม่ได้รัก
ฮันน่า เพลงนี้คือน่ารักจริงๆนะ คือแบบตัวเพลงอะไรเงี้ย ท่าตรงท่าเต้นมันแบบ มันน่ารักอะ คอสตูมคือแบบสีจะเป็นมีความแบบว่าพาสเทลอะ
เรื่องวันก่อนเธอเข้าใจผิดไป No baby I never lie เอ๊ะเดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่ชาย Sorry if I made you cry ขอเธอทำให้ฉัน
สีชุดคือแบบ
ยังไม่รู้ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกล
นีออนมาก
ก็เธอมันดูมันไม่ค่อยได้โทรไป Baby boy baby boy บอมบอมบอมไม่ได้ใจร้ายชอบเห็นเธอวุ่นวายใจ
ใจก็อยาก
เข้าไป
คือแบบ
วนเวียนอยู่ใน
น้องไมค์เพลงนี้คือดีมากจริง
ไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลัง
<laughs> เจริน
รีบฉันเลยก็คงไม่ลุกแล้วสิ Better
คือแบบ สีผมน้องฮันน่าคือเราชอบมากเลยนะ ครั้งเนี้ยจริงๆ สีแบบหวานๆอะไรเงี้ย
แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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  จริงนะไม่หลอกลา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 เธอจะรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องเรียกฉันเลยเลย Little little bit, little little bit of your love, love. Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that. A little bit of your love, love. แค่ลองก็ไม่ได้รักนั้นไม่ได้หลอก Trick or treat
Trick or treat
ที่รัก
ชอบท่าเนี่ย
ชอบให้เธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้งวัน Care กันจะดีดีไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดีถ้ารีบฉันเลยก็คงไม่หนุกแล้วสิ You better stop ฮ่าฮ่าฮ่าเธอดูไม่มั่นใจเอาซะเลย เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้น
น้องอ๊ะอายน่ารักมากเลยอะ
ถ้าเรามองตากันจะรู้เลย ก็เธอคิดไปเองทั้งนั้น แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องเรียกฉันเลยเลย Little little bit, little little bit of your love, love. Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that. A little bit of your love, love. แค่ลองก็ไม่ได้รักนั้นไม่ได้หลอก Trick or treat ไม่ได้อยากจะเล่นตัวแค่เอาให้ชัวร์กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปสักวันขอให้จริงใจไม่ใช่แค่จริงจังเพราะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น เธอยังสั่งใครต่อใครว่าจะของฉันยังไงก่อนที่เธอจะได้ใจ Boy you better think twice Now it's my turn to roll the dice Eeny, meeny, miny, mo.
ว้าว
แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริง
โอ้ เปลี่ยน costume เลย
ลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้
อุ๊ย costume เซตนี้เราชอบชุดของน้องอ๊ะอายมาก
Little bit of your love, love. Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that. A little bit of your love, love. แค่ลองว่าไม่ได้รักแต่ไม่ได้หลอก Trick or treat.
น่ารักเพลงเนี้ย คือมันดูแบบว่าน่ารักสมวัยอะเออ โอเคค่ะ เราก็ได้ React นะคะ Stage เนาะในรายการ T-POP Stage Show นะคะ ในเพลง Booty Bomb นะคะ แล้วก็เพลง Trick or Treat นะคะ ของน้อง โฟร์ อีฟ กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ คือแบบว่าพอมาได้ดูแบบตัว performance เนาะตัวเต็มนะคะ ทั้งสองเพลงเลยนะ คือแบบว่าได้เห็นแบบรายละเอียด detail อะไรเยอะขึ้นมากเลยนะจริงๆ รายละเอียดท่าเต้นอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็แบบการแสดงนะคะ สีหน้าท่าทางของน้องด้วยนะ คือแบบว่าอย่างเพลง Booty Bomb เนาะ คือในตัว MV เนี่ยเราจะได้เห็นแบบตัวท่าเต้นบางส่วนนะคะ แต่ก็คือไม่ได้เห็นทั้งหมดเนาะ คือพอมาได้ดูในตัว performance นะคะ ในรายการนี้เนาะ คือแบบได้เห็นแบบชัดมากจริง แล้วคือท่าเต้นคือฟาดทุกแบบ ทุกคำแบบทุกประโยคของเพลงอะเออ คือน้องๆเต้นคือแบบเต้นกระจายมากจริงนะในเพลงเนี้ย แล้วก็อย่างเพลง Trick or Treat นะคะ คือท่าเต้นก็จะมีความน่ารักผสมความขี้เล่นซนๆเนาะ คือพอมาได้ดูตัว performance นะคะ คือแบบว่าน้องๆเล่นกล้องเก่งมากนะแต่ละคน <laughs> สีหน้าคือแบบว่าน่ารักมากทุกคนอะเออ เพลงนี้ก็น่ารักมากจริง คือส่วนตัวนะ เราชอบเพลง Trick or Treat มากๆเลยนะคะ คือมันมีความแบบ น่ารักสดใสสมวัยอะไรเงี้ย เออ ชอบชอบเพลงนี้มากจริง เราก็ขอฝากนะคะ ให้ทุกคนไปติดตามเนาะผลงานของน้อง โฟร์ อีฟ กันด้วยนะคะ ก็ขอฝากทั้งสองเพลงเลยเนาะ ทั้งเพลง Booty Bomb นะคะ แล้วก็เพลง Trick or Treat ด้วยนะ โอเคก็ในครั้งหน้าเนาะเราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ก็ในครั้งนี้เนาะขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Trick or Treat.